ความเป็นมาของบทสวดเจ็ดตำนานและสิบสองตำนาน เป็นบทสวดที่เรียกว่า ความเป็นมานั้นไม่ธรรมดา วันนี้เราจะมาพูดถึง บทสวดเจ็ดตำนานสิบสองตำนาน มีที่มาอย่างไร มีบทใดบ้าง แต่ละบทมีประวัติย่อและใจความสำคัญของบทสวดพร้อมอานุภาพป้องกันอะไรบ้าง ประวัติบทสวดมนต์ บทสวดมนต์ในทางพระพุทธศาสนาที่ใช้สวดกันอยู่ในปัจจุบัน จำแนกได้เป็นสองประเภทคือ หนึ่ง บทสวดที่เป็นหลักคำสอนเพื่อศึกษาและนำไปปฏิบัติให้เกิดผลในการดับทุกข์ อาทิเช่น มงคลสูตร ธรรมจักกัปปะรัตนสูตร เป็นต้น สอง บทสวดเพื่อให้เกิดฤทธิ์ปาฏิหาริย์ในการป้องกันภัย อาทิ รัตนปริต ขันธปริต อาตานะ ติปริต กรณี เมตตสูตร หรือเมตตปริต เป็นต้น บทสวดที่มีอานุภาพในการป้องกันภัยนั้น บางบทที่พระพุทธองค์ประทานให้ด้วยพระองค์เอง เช่น รัตนปริต ทรงประทานให้พระอานนท์ ทำน้ำมนต์ประพรมทั่วเมืองไผ่สาลี เพื่อขจัดภัยพิบัติที่เกิดขึ้น หรือกรณีเมตตสูตรที่ทรงประทานให้ภิกษุกลุ่มหนึ่งสวดให้เทวดาที่มาหลอกหลอน ให้กลับเป็นมิตร บางบทเป็นบทสวดที่พระองค์เคยใช้สวดป้องกันภัยเมื่อครั้งอดีตที่เป็นพระโพธิสัตว์ เช่น ขันธปริต โมระปริต หรือ วัตตกปริตเป็นต้น บางบทสวดเป็นบทที่แต่งขึ้นใหม่ภายหลังก็มี เช่น บทพาหุงมหากา คาถาชินบัญชร โพชคังคปริต อภยปริต เป็นต้น บทสวดที่พระสงฆ์ใช้สวดเจริญพระพุทธมนต์ในปัจจุบัน เกิดจาก พระเถระชาวลังกา ได้คัดเอาพระสูตรในพระไตรปิฎกบางสูตรที่มีอานุภาพในการป้องกันภัย มาวางเป็นรูปแบบในการสวดเจริญพระพุทธมนต์เรียกว่าการสวดพระปริตนั่นเอง คำว่าปริตนั้น ภาษาบาลีเขียนแบบสันสกฤตว่า ต้านทานหรือป้องกันภัยอันตรายต่างๆ พระปริตรแปลว่าเครื่องคุ้มครอง เครื่องป้องกันอันตรายภายนอก มีโจร ยักษ์ สัตว์เดรัจฉาน และป้องกันอันตรายภายใน มีโรคภัยไข้เจ็บเป็นต้น อานิสงส์ที่ได้รับจากการสวดพระปริตรนั้นบังเกิดจากอานุภาพของพระรัตนตรัย และเป็นผลของการเจริญเมตตาภาวนา เพราะพระปริตรกล่าวถึง ของพระรัตนตรัยและการเจริญเมตตาเป็นหลัก ดังนั้นผู้หมั่นสาธยายพระปริตรจึงได้ รับ ผลอานิสงส์ต่างๆ เช่นประสบ ความสวัสดี ความเจริญรุ่งเรือง ได้รับชัยชนะ แคล้วคลาดจากอุปสรรคอันตราย มีสุขภาพพลานามัยดี และมีอายุยืน ดังพระพุทธดำรัสว่า เธอจงเจริญพุทธานุสติภาวนาที่ยอดเยี่ยม ในภาวนาธรรม เพราะผู้เจริญภาวนานี้จะสมหวัง ดังมโนรส อมนุษย์ที่ต้องการจะทำร้ายผู้เจริญเมตตาย่อมประสบภัยพิบัติเอง เหมือนคนที่ใช้มือจับหอกคมย่อมได้รับอันตรายจากหอกนั้น พระปริตรที่พระเถระชาวลังกาคัดมานั้น แบ่งเป็นสองหมวดคือ หนึ่ง หมวดที่เรียกว่า จุลราชปริตร พระราชปริตรน้อยประกอบด้วยบทเจ็ดบทหรือที่เรียกกันว่าเจ็ดตำนาน สอง หมวดที่เรียกว่า มหาราชปริตร พระราชปริตรใหญ่ประกอบด้วยบทสวดสิบสองบท หรือเรียกกันว่า สิบสองตำนาน คำว่าตำนานเดิมเขียนว่าตำนานแต่ปัจจุบันใช้ ใช้หนอหนูเมื่อก่อนนี้ใช้หนอเนน มาจากภาษาบาลีที่แปลว่าต้านทาน มาถึงตรงนี้มีคำที่ควร ทำข้อเข้าใจอยู่สามคำคือ คำว่าสูตร ปริตรและตำนาน คำว่าสูตรนั้น เป็นคำที่ใช้ในพระไตรปิฎกเช่นมงคลสูตรรัตนสูตร กรณีเมตยสูตรเป็นต้น และให้เรียกบทที่เป็นแนวหลักธรรมสอนไม่ใช่บทสวดแนวให้เกิดฤทธิ์ป้องกันภัย คำว่าปริตรใช้เรียกพระสูตรที่คัดจากพระไตรปิฎกแล้วนำมาสวดในงานมงคลต่างๆ โดยพระเถระชาวลังกา คำว่าตำนานหรือ ตำนานที่ใช้หนอเนนในภาษาโบราณนั้น เป็นคำไทยที่เรียกบทสวดพระปริตรที่พระเถระชาวลังกาจัดไว้ว่าเจ็ดตำนาน จุล พระราชปริตรสิบสองตำนาน มหาราชปริตรบทสวดเจ็ดตำนานจึงหมายถึงบทสวดเจ็ดบทที่มีอานุภาพต้านทานภัยอันตรายต่างๆเจ็ดประการเช่น ไฟไหม้ ภัยจากงูพิษ ภัยจากพูดผีปีศาจเป็นต้น เจ็ดตำนานมีบทสวดดังนี้ เจ็ดตำนาน จุลราชปริตรมีเจ็ดปริตรคือหนึ่งมงคลสูตร สองรัตนสูตร สามกรณียเมตสูตร สี่ขันติทะปริตร ห้า โมระปริตร หก ทะชะคะปริตร เจ็ด อาตานาติยปริตร ส่วนสิบสองตำนาน สิบสองตำนานนั้นมีบทสวดดังนี้ หนึ่ง มงคลสูตร สองรัตนสูตร สามกรณีเมตยสูตร สี่ขันตะ ปริตร ห้า โมระปริตร หก ตะชัตคะปริตร เจ็ด อานาต ติยปริตร แปด วัตตกะปริตร เก้า อังคุลิมาละปริตร สิบโพชคังคปริตร สิบเอ็ด อภยปริตร สิบสองชัยยปริตร บทสวดสิบสองตำนานเป็นบทสวดที่เป็นเครื่องป้องกันภัยสิบสองบทมีอานุภาพและเรื่องย่อดังต่อไปนี้ บทมงคลคปริตร บทมงคลสูตร เครื่องป้องกันที่หนึ่ง อานุภาพป้องกัน ให้เกิดสิริมงคลแก่ชีวิต สอง รัตนปาริสูตร เครื่องป้องกันอานุภาพของบทสวดนี้ขจัดภัยพิบัติอันเกิดจากโรคระบาดภูตผีปีศาจและความอดอยาก สาม เมตตาปริต อานุภาพของบทสวดนี้ทำให้เป็นที่รักของเทวดา อมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย สี่ ขันธปริต อานุภาพของบทสวดนี้ป้องกันภัยจากสัตว์มีพิษต่างๆไม่ว่าจะเป็นงูตะขาบแมงป่องรวมถึงยาพิษจากผู้คิดร้าย ห้า โมรปริตอานุภาพของบทสวดนี้เป็นบทสวดของพญา นกยูงโพธิสัตว์สวดภาวนาก่อนออกหากินและก่อนเข้านอนมีอานุภาพให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง หก วัตตกปริตอานุภาพของบทสวดนี้ป้องกันไม่ให้เกิดอัคคีภัยและดับไฟที่กำลังลุกลามไม่ให้มาถึงตัว เจ็ด ทะ ชัดคะปริตอานุภาพของบทสวดนี้ถือเป็นที่สุดของพุทธมนต์ทั้งหมด มีการนำไปดัดแปลงเป็นมนต์คาถาและลงอักขระในยันต์ต่างๆมากมาย มีอานุภาพร้อยแปดประการ แปด อาตานาติยปริต อานุภาพของบทสวดนี้ป้องกันภัยจากภูตผีปีศาจยักษ์และวิญญาณร้ายตลอดถึงคุณไสยต่างๆ เก้า อังคุ ลิมาระปริตอานุภาพของบทสวดนี้ ให้หญิงกำลังตั้งครรภ์สวดมีอานุภาพคุ้มครองลูกในครรภ์ให้ปลอดภัยไม่แท้งสวดทำน้ำมนต์ให้สตรีที่กำลังคลอดดื่มมีอานุภาพทำให้คลอดลูกง่าย ภาวนาเสกยาให้สัตว์ ที่ตั้งท้องกิน จะทำให้ลูกปลอดภัยไม่แท้งไม่ตกลูกง่าย สิบ โพชคังคปริตอานุภาพของบทสวดนี้ป้องกันและรักษาโรคภัยไข้เจ็บ สิบเอ็ด อภยปริตอานุภาพของบทสวดนี้นั้นเพื่อขจัดเคราะห์สิ่งชั่วร้ายอัปมงคลทั้งหลายให้สิ้นไป กลับร้ายกลายเป็นดี สิบสอง ชัยปาริตอานุภาพของบทสวดนี้ ให้บังเกิดชัยชนะ มีความสำเร็จในทุกเรื่อง ทำให้ประสบชัยชนะ และมีความสุขสวัสดิ์ ใจความสำคัญของบทสวด บทสวดอวยชัยให้มีชัยชนะ และประสบผลสำเร็จในการทำจิตมงคลทุกอย่างดุจพระพุทธเจ้าบรรลุสำเร็จในการตรัสรู้มีชัยเหนือกิเลสมารทั้งหลาย นี่ก็คือความเป็นมาและประวัติโดยย่อของบทสวดเจ็ดตำนานและสิบสองตำนานที่เรียกว่าเป็นบทสวดที่น่าเกรงขามและนิยมสวดกันมาก